เมื่อกี้อุณหภูมิ หกสิบแปด หกสิบเก้า ก็ยังไม่ติดนะครับ ทีนี้ ทดลองในการลอยเซ็นเซอร์ดูเพื่อหลอก ให้กล่องมันคิดว่าเครื่องเย็นมันจะได้จ่ายน้ำมันให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวดูอุณหภูมิในด็อกเตอร์ เท่าไหร่ เสียบไว้ข้างนอกนะครับหลอก สามสิบสี่ นะครับ มาดูกันครับ สามสิบสี่ ติดหรือเปล่า สามสิบสี่สตาร์ทติดนะครับ ติดง่ายๆเลยสามสิบสี่ คือตอนนี้ หลอกอะ หลอกเครื่องหลอกว่าเครื่องมันเย็นเพื่อให้กล่องมัน จ่ายน้ำมันบวกให้เราเยอะๆมันก็ติดนะ สามสิบสี่ ติดง่ายเลย เดี๋ยวลองของยามาฮ่าหน่อยยามาฮ่าขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูของยามาฮ่า ยามาฮ่าขึ้นสามสิบสามนะครับ สามสิบสามชึ่งเดียวติดนะครับแต่รถจะมีอาการเดินหอบเลย อันนี้ผมว่าลิ้นมันเปิดอยู่เลยหอบ